สวัสดีเนาะทุกคนเมื่อนี้ยประกอบสองบาลาวันบกซึ่งเมื่อนี้ยมันเขามาซื้อเครื่องเนาะอยู่แกงกอกเนาะในเมืองจำพรแข่งสวรรค์เขตซึ่งเมื่อนี้ให้มาซื้อเครื่องนี่ก็เอาเพื่อือไปพายอยู่เฮือนหน่อยนะเนาะแอันนี้มันเขาอยู่ห้านขายเครื่องแห่งหนึ่งเนาะอยู่ในของในเมืองจำพรซึ่งเขามาซื้อเครื่องเมื่อนี้ก็อาจจะมีประเภทเครื่องดื่มเนาะ หวานแล้วก็มีนมแล้วก็ลายแนวอยู่เนาะหัวฮันชัดก็มีขนมแล้วก็เครื่องใช้ของโภะบริโภคกับอ,อืดนเนาะอย่างห้านของก็เจ้าเนี่ยเป็นห้านใหญ่เนาะเป็นเจ้าของกิจการแม่นคนเวียดนามเนาะไม่เผ็ดเป็นห้ามามือนี่แมนข้ามามกับเอ๋อเนาะ สีซอดดำเนาะไอดำเนาะผูกลังอันถือไปถูไปเนาะ,ะ,ะอันเึ่งว่าอันเครื่องที่อยู่มาจากสวรรค์เช่นปันอินแล้วก็พักลำอ่าหมกหงหมกหน้าอย่างเนาะเขาเปียกเพื้อจะเข้าจะบุรีออมาเลยนอนโซตอนนี้เพราะว่าติดโควิด โควิดระบาดอยู่เมืองเนือแล้วก็เมืองสงคอนก็มาบ่ได้เท่ากับปิดตลาดน้ำบางบอลได้แต่บ,บางส่วนเนาะบางส่วนเท่ากับ่านิหรืเท่ากับโมได้เปิดห้างเนาะจนเมื่อนี้ห่างกับแม่นมาซื้อเครื่องอยู่เก่งโกกมืองจัมพ์ลเนาะซื้อเมื่อ,อนี้นนนลายนเนาะเฝนกำลังเลือกจเนาะ

ห่านพันใหญ่มีเครื่องลายเต็มอยู่ขายถุงจางเลยนี่ก็เป็นนมเนาะคันิซันอันนี้เป็นกะทิเนาะ หลังจากแถวอ่านไปซื้ออันนี้แล้วก็จะไปซื้ออีกอันหนึ่งเนาะพอตัวไปซื้อวหาน,นำตัวทรัพต้องกินเนาะต้องมีวอาหารระลึมรุงเนาะโอเคนเนาะเขื่อนทั้งหมดเเต็ม ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับพอซื้อเครื่องได้ถือครบจำนวนที่เราต้องการเลยเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับหนึ่งระยะทางจากการบ้านแกงกอกนเนะาะฮะบ้านโบกเฮานเน,นี่นยเมนระยะทางอยู่สิบเอ็ดกิโลเมตรเนาะใช้เวลาเดินทางกประมาณวางหนึ่งนาทีต่อหนึ่งกิโลเมตรถ้าขับไปนี่ ใชครับถ้านเนี่ยก็อาจจะตกละกิโลเมตรต่อองทีเนาะอ่ะโอเคเนะ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่าน,นี้เนาะฝากาากดไลค์กดแชร์กดซับ subscribe. สไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปขัง้งต่อไปเนาะขอจบ